Hey What is <laughs> cái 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 mình cái chôm cái cái không cái tao cái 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 เฮ้ยยังมือกองอ้าวกระเป็นแหละมาเด้อพี่น้องขุดมันับกันเด้อขุดมันไปใส่นี่ครับพี่ <c ười> ั่นแรกมือคือดิอยากเป็นผู้บ่าวเมียปล่อยใ <c ười> จดีกับพากมาแล้ว ลอยเด็ดใหญ่เลยใกับเบีย่อยนะ អត់មិនចាក់អឺ านปาทองตัวเอ๊ะคุณมาถ่ายอะไร่ฮะถ่ายจากคุณมันใครให้คุณถ่าย ไีเบิงไกลไกลับบุกกรขียนเฉยไม่เห็น ข้างหนึ่งบะมี่ไก่กิน ช่ยพกคนช่วยกันมาแล้วไม่อายฟ้าอายดินก็อายคู่บ้างเถอะอายเนะี้ยจองมาข้างจ้องมา,า,งอ,งมาอันอายเอาคยคุดมันยนี่ยว่าคุดช่อยคอย วันนี้หาจมาพุฒมันนะทุกคนโมลี่ยังหลายเนาะชวนมันอ้อมเพื่อนเนาะจ้าอยู่ในป่ามันโอ้ป่านนี้ยังบรวย เผ่าคนเนาะจะมารุ่นมืนกันผาคนประมาณห้าสิเป็นรูปบ่มะเผ้าวก้นหักคุดไรมะเผ่พา,พาอันขึ้นนะคนไป แบบน้อยๆแล้วมันท้องยังแบบน้อยมันกำลังย่างมาเป๊ะๆมาเฮ็ดยังหันพ่อเจ้าหายเด้อมาพี่มา เห็นบ่เฮ้ย <c oughs> ตึ้งมันเอาละทุกคน ตอนนี้เราเปลี่ยนมือกล่องนาะทุกคนมาเบ่งเนาะโูมือกล่องของเราเห็นบ่เอามาเห็นสภาพนี่แลละเข้าก็เลยแบบอยากเปลี่ยนเป็นมือกล้องนะทุกคนสาธุโอ้ยขวบช่อยสะฮอดเลยอ้เห็นสภาพเรเข้ากันเลยบ่อยากเป็นอะอยัามาเปหฮาวอดวัดอีกคุดวัดนี่ตายรถตายรถ เาบ้าโซกันหมดไปแล้วใช่ไหมนี่ซับมันละโอ้ตาาาาบูเอาุูตเอาฟูบอลมนเตะได้ี่เบ้งได้ไจะไซับไหมเนี่ยเอาฟูมันดผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้อย่าลืมเบิงกันนะเด้อทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e เฮาเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้เฮาให้คลิปต่อไปเนาะเออเลยเด้อมั่นเจ้าหักกดไลค์กดแชร์ให้เฮาคนละไลค์คนละแชร์เนาะทุกคนขอขอบใจหลายๆเด้อมาเบิ่งลูกข่อยสิเอาโจ๊กขุดเบิ่งเนี่ยนี่เอาล่ะนี่ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเอ้ย คนบ้นสิบิทเฮามามีอย่างหลายภาคเบิ่งคลิปนี้เด้อผู้ใดมาเห็นกน็ใช่เดี๋ยวนี้มาหน้าชมแดดนะโอ้

หาเูอ้าวอะไรเสียมค่อยคุดแล้วนะเสียบต่อยต่อยเงามันนี่มอนี่กระกลมันมัดอ้านี่นี่คนกับมาก่อนของเฮาโบอึดน่ะทุกคนมาได้แล้วทุกคนปูชับมุนหมัดทารุดหักมุนววยหมัด con chọn màn Này Tay năn màn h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 ắn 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 con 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 hắn à, con เห็นบ่ทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้ฮากัลชิกอมันในเบิร์กทางเป็ดพ้อมนี่ค่ะกนนคน้อยน้อยแล้วน้อนนี่ก้นแล้วโอ้ยยาเสียมสิคือฮะค่อยอ่นนอ่ะเดี๋ยวฮาชิกรนให้ทุกคนเบิ่งเนะยกอนะขยันยนา้อแฮงเลยดึงลด มันเอาของเทมันเอาที่ทุกคนบอแมนนะฮะขี้บุกห่างนี่ขีบบุกห้างทุกคนมันก็เป็นตัวแบบที่ทุกคนแบบสั้นบ่นักวิทชาศชีพอะไ้นี่บอแมนบอแมนเห็นบ่คนน้อยว่าบ่แมนนนี่บ่

<laughs> nè hoa hót thế này chi đại bọn em bưng lúa mì, cho hằng nhục bưng lúa phê gì bờ xếp nè phần bộ phê <laughs> พอะดึงบกขึ้นให้พ่อจามาดึงพว้ามาดึงอีกข่อยต่ออีกข่ต่อทุกคนโยมันกระชิ่มเลยนี่ทุกคนมากันนี่ตอนนี้เฮาก็ทุกคนตอนนี้เฮาก็ทกคนก็ัด nè, con, nương trai con. Từng đứa từng. Đứng trên chứ chưa làm cả hát phải đứng trên.

เพิ่มพุเพงเอามันเพิ <c oughs> พ่้าวทุกคนมันคนเตนีมาเบิกันทุกคนทำไปดี <c oughs> อันนี้กะมันเทาเนาะทุกคนทากกลน้เดียว่กลนักคันนี่เขาโของทากกน สามคันสามคันก็ะีได้ประมาณนี้เลยทุกคนประมาณห้าลำประมาณนี้สามคันค <Yeah. S 1> ันก็ไปยาวดอก กกินแหนกินเ่ดหักสสกินคนี่แทุกคนก็มีประมาณนี้เนาะคลิปนี้กะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบกก็ขอบขอบใจหลายเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาจนจบเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮาให้เด้อเป็นกาลังใจเฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนคลิปนี้กบ่มีหยังหลายมาก่นมันเนาะทุกคนประมาณกะ มีประมาณนี้แหละเป็นโมเป็นกะเบิ้งเอาเนาะทุกคนกนเี่กะ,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 ะสบายดีทุกคน